วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่อง อัดโฟมนะครับผมเป็นเครื่องขึ้นรูปโฟมขาวนะครับผมอาการของเขานะครับจะเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับตัวกระบอก เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับผม
เรามาถึงหน้างานกันแล้วนะครับผมผมได้ทำการทดสอบโดยการลอง manual valve ดูนะครับผมโดยใช้ประแจ L เนี่ยแทงเข้าไปที่ตูดคอยนะครับปรากฏว่ามันเดินหน้าถอยหลังได้ปกติเลยแสดงว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟละทีนี้ผมก็จะลองสลับคอยดูเอาตัวที่ใช้ได้นะครับมันเดินหน้าได้เนี่ย มาไว้ข้างหลังดูนะครับ แต่ปรากฏว่ามันก็อาการเหมือนเดิมนะครับผมผมก็เลยสงสัยที่ระบบไฟละว่ามันจ่ายไฟมาหรือเปล่าพอวัดแล้วก็จ่ายไฟมาปกติแสดงว่าน่าจะเป็นที่ตัวกล่องไฟละเดี๋ยวผมจะลองสลับกล่องไฟกันดูอีกทีนะครับผม ขณะนี้นะครับผมก็ได้ให้ช่างพีทนะครับผม ลองสลับกล่องไฟดูก่อนนะครับผม ว่าจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวเรามารอช่างพีทกันแป๊บหนึ่งนะครับ การสลับกล่องไฟเนี่ยก็มาร์กสายไว้ให้ดีๆด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตูดคอยนะครับที่ผมไปแมนนวลมันนะครับผม และก็ไฟเข้านะครับตามสามเหลี่ยมนี้นะครับผมถ้ามีไฟขึ้นแสดงว่าไฟมา กล่องไฟนะครับการต่อไฟนะครับควรมาร์กสายไว้นะครับผมก่อนจะถอด เราก็ไปดูเครื่องที่ใช้ได้กันเลยนะครับ
เดิน slow นะครับ อันนี้เดิน slow ใช่ไหมครับ เดินหน้านะครับ เดินเร็วนะครับ ถอยหลังเร็วครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการออกหน้างานนะครับไปดูเครื่องจักรนะครับผม ถ้าใครนะครับอยากให้ผมออกไปดูหน้างานนะครับก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือถ้ามีปัญหาสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถโทรมาได้ครับสวัสดีครับ